ก็รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ทาง Business Plus มองและก็ทางวิทยาลัยจัดการมหิดล มองเห็น ความสามารถของบริษัท ออริจิ้น พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชนในการพัฒนา Product ออกมาแล้วเป็นที่ถูกใจตอบรับกับความต้องการของผู้บริโภคและลูกค้าของเรานะครับ ที่เราได้2รางวัลก็คือได้ทั้งในหมวดบ้านแฝดและก็หมวดคอนโดมิเนียมนะครับของโครงการ Park Origin พร้อมพงษ์กับโครงการบริทาเนีย คูคตนะครับทั้งสองรางวัลนี้เป็นรางวัลที่เราภาคภูมิใจมาก แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ทางองค์กรเห็นความสามารถขององค์กรของเราครับ ออริจิ้น พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชนเรามีการพัฒนาโครงการทั้งในแนวราบคือในแบรนด์บริทาเนียและในแนวสูงคือ ในแบรนด์ใหญ่ๆคือ Park Origin และก็ The Origin โดย Smart Condo นะครับ กับเรายังมีธุรกิจ ต่อเนื่องใน Primo Service Solution ซึ่งให้บริการทางด้าน Property Service ครบวงจร ดังนั้นเราคิดว่าตลอดระยะเวลาของผู้ พักอาศัยของเราลูกค้าของเราจะสามารถได้รับการตอบรับบริการเป็นอย่างดีตั้งแต่วันแรกที่เป็นลูกค้าของ Origin Property จนถึงวันที่เติบโตมีครอบครัวขยายเปลี่ยน Product ซึ่งเรา จะมีให้บริการในทุกๆ Section ของอสังหาริมทรัพย์ครับ